ยูเว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนไปอยู่ในด่านอีแลเกิลนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นลูกซอง ลูกซองอย่างเดียวนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าตอนลงครับผมตอนลงต้องหาปืนดีๆมีมีแฮงมีโชคชะตามีชัยก่อนนะครับผม อ่าพี่เบอร์สองครับพอดีผมมาทำ quest ยิงลูกซองนะครับขอขอโทษด้วยครับถ้าผมไม่ได้ไปลงกับพี่ เพราะว่าเบอร์ที่ผมจะไปนั่นก็คือโรสฮอกนะครับผม หรือว่าจะไปสคูลดีวะคิม
อืม ก็ ว่า แล้วแต่พี่ไปหมด
ไม่รู้อ่ะสองจิตสองใจอ่ะ ที่จริงก็อยากเล่น เอ ดับเบิลยู นะ แต่อยากเล่นลูกซองอ่ะอยากเล่นลูกซองสองบอก ตีหนึ่งตามหลังเอามา
อะไรเจ๊เสร็จแล้วพี่
ครับ
เจ๊ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
ใช่ ลงที่อะไรวะเนี่ย อยากได้ลูกซองอยากได้ลูกซองขอลูกซองหน่อย
มันเป็นอะไรเลย
อยากได้ลูกซองอ่ะ ปืนพกไม่เอาจะเล่นแค่ลูกซอง ลูกซองเดียวเอ้ยบ้านข้างๆเฮ้ย บ้านนี้
บ้านไหนอ่ะไหนอ่ะ
Watch out!
มีตัวออกมาทางซ้ายหน้าผมตัวนึง
แตก แตกแล้วหนึ่ง
เยอะหรอ
ขอเก็บ เอ เค ไว้กันเดียวก่อนนะทุกคน
พี่เอ้ยจะตายแล้ว
ไปแล้วพี่โดน
บนบ้านบนบ้านเร็ว
ตามอยู่ตามอยู่
เร็วบนบ้านบน
มาแล้วพี่
โอ้ย
บ้านเร็ว
โหทันปะวะโหแม่งรูด
ช้าเกิน
โอ้คิมไม่โดนคิมอ้าเธอเดี๋ยวนี้อ้าอ้าแบบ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  อะไรวะทำไมมันจุกเก่งจังวะ บอดมาคิม
Marked a location. Location.
ลูกสองนะลูกสองนะลูกสองนะอย่าขี้โกงนะ ไอ้เหี้ยไม่เข้ามาวะ ยิงมันแจ๋ว มีเซก้าไหม คิมไปได้สองห้านัดจากศพนู้นมา
I need a scope. I need a scope.
ใช่
มียาป่ะน่ะโอ้ยไม่ต้องสืบเลือดเต็มไปรุ่น
เธอลูกซองดีปะ
อย่าเล่น <laughs> แค่เขากับคิมก็เกลียดชิบหายวายป่วงแล้วนะเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิม
Watch out! Watch out!
พี่ได้ยินเสียงมาตัวหนึ่ง
ยังไง
บ้านนี้บ้านนี้
Marked a location. Marked a location.
โอ้โห
เมื่อกี้พี่เขาบอกช้าเกิน ก็มึงล่อขึ้นคนเดียวอ่ะ คนอื่นเขายิงตรงนี้อยู่ไอ้สัสไม่เห็นไง ตบแม่งตาแตกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ขอโทษนะครับท่านผู้ชมที่พูดไม่เพราะครับ
อ่ะ
ตรงไหนเธอ มาร์คบอกเขาจัดให้
นี่ไง
จบ คิมไม่มีกระสุนลูกซองเลย
เดี๋ยวหมด
มีห้านัดเนี่ยคือลูกซอง
ใช่ไหม พี่ก็ไม่มีเหมือนกันครับ จน เธอมานี่มา เธอใช้ปืนกลอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเขานะ แล้วดึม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 ไอ้เหี้ยเพลงพี่ตูนก็มาว่ะ
นี่เจ็ดเลย
นี่อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ อ่ะ เอาไป
ขอบคุณค่ะ แต่เสียดายไม่มีกระสุน
กระสุนไงเต็มเลยเขาทิ้งให้น่ะ
กระสุน
Marked a location. Marked a location.
อ๋อ เฮ้ยคิมขี้โกงเหรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่ยังไม่ขี้โกงเลยนะโหเก็บ
มีเล่นเฉย
เอ เค มาไม่ใช้นะเมื่อกี้เจอแต่ลูกซองกันเนอะว่า
เล่นเฉย
ได้ไฮไลท์อีกหนึ่งช็อตแล้ว
ไงยังไง
ตรงไหน
มีมีบ้านบ้าน
ๆนี่
Marked a location.
แบบ
หมุนป้าหมุน
มีรถมาอีก
รถมารถมารถมา
เจ็บหนักเจ็บหนักช่วยมัน
ยิงไม่ได้ เก่งจริงกลับมาดิ คุณรู้ว่าผมไม่เล่นระยะไกลแล้วคุณจะหนีทำไมอ่ะ
โอ้โหมันไปเพื่อนมันเจ็บ airdrop มันไป airdrop
ไปฟาร์มของเรา
มันไปเอา airdrop มาเธอ
คิมเจ็บอ่ะ
ใช่ไหม
ไล่ปะไล่ปะ
มันไปตรง airdrop
ไปดิพี่ไปก็ได้
กระสุนกระสุนลูกซองเก็บมาแล้ว
เอาของแท้
ไปปะ
บอกบอกเลย
เถอะ
มามันไปตรง airdrop เลย
ข่าวข่าวดีแล้วน้ำมันเราหมด
หัวเลย หัว
วิ่ง
Marked a location.
รถ
Location.
รถมา
ใช่ใช่ใช่พี่กำลังจะไปรถเนี่ย เฮ้ยได้ไงบนเขาจริงด้วยอย่าอย่าอย่ามาอย่ามา
นี่
เฮ้ยสองฝั่งสองฝั่ง
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
Marked a location. Marked a location.
เย็ดโดเย็ดแม่หัวดอยินไม่ได้
ยิงจากตรงไหนเมื่อกี้
มันยิงจากบนเขานี่
เดี๋ยวผมไปเอารถพี่
โอเคโอเค
Watch out! Watch out!
ยิงฝั่งเขาเนี่ย แล้วก็จะมีตรงปั๊มน้ำมันแล้วก็จะมีตรง
Watch out!
ปั๊มน้ำมันทางนี้
Watch out! Watch out!
คิมเอารถมาแล้วชาร์จบนเขาก่อนได้ปะ
ปั๊มน้ำมันไม่เห็นเลย
เธอออกมา รอขึ้นรถ เอาบนเขานะคิมขับเลยนะคิมขับเลย นี่ไงโผล่มาแล้ว จุกจุกด้วยจุกด้วยเธอยิงมัน สวยไอ้สัตว์ ตายคักๆมือ คิมฝากหน่อยเก็บศพมันหน่อยเดี๋ยวพี่ดึงเอง
ไป
แสดงว่าเพื่อนมันอยู่ปั๊มน้ำมัน เพื่อนไปเก็บ airdrop
ขึ้นรถเลย
เจอปั๊มยาให้พร้อมเราจะซัดปั๊มน้ำมันต่อ
โอเคขอปั๊มยาแป๊บ
หรือเพื่อนแม่งูอยู่แถวนี้วะไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่อะไรคิม
มาแล้ว ได้แล้ว
ตรงไหน
Watch out! Watch
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มาแล้วเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
Watch out! Watch out!
พี่อย่าเกือบตาย
คนเดียวเหรอ
สองตัว <laughs> เกือบแตก ดีนะเอาใส่ก้ามาด้วยคิม โอ้โหแปดโอ้ เอฟ สองสี่ทำร้ายจิตใจยิบหายโอ้ เย็ดเดา เอ ดับเบิลยูอีก
เอวิว
งุนงิดงุนงิด
เราต้องเอาไปซ่อนเราเอาไปซ่อน
เออเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนเอาไปซ่อน นี่นี่คิมคิม เอาเอาเอากระสุนมาไว้ในนี้เอากระสุนมาไว้ในนี้ เอากระสุนมาไว้ในนี้เอากระสุนมาไว้ในนี้ เนี่ยเอากระสุนไว้ในนี้ แล้วอะไรไปทับไปวะแล้วอะไรไป
เห็นด้วยเหรอเธอ
เอาอะไรไปทับอยู่วะ ไม่ไม่มีอะไรไปทับ
เอาอะไรไปทับเอาไปทิ้งลงน้ำ
เอาอะไร เออเอาไปทิ้งลงน้ำว่ะความคิดดีว่ะคิม
ขนขนขนแล้วก็ไปทิ้งลงน้ำ
ปล่อยทิ้งเลยก็ได้ปล่อยทิ้ง เนี่ยกระสุนลูกคองเหลือหกสิบนัดแล้วคิมเหลือกี่นัด
เหลือห้าสิบสอง
โอเคถือว่าเรายังไปกันได้
นี่พี่ทิ้ง มีทิ้งบน นี้แม่งเลยพี่
I got supplies. I got supplies.
โอเคไป มีกระสุนไม่มีปืนก็ลั่นไม่ได้ตบมือข้างเดียวไม่ดังเขาบอกมา
ยัง ไม่ทำไม่ได้เออไม่ใช่
เอาแป๊บเดียวเราสิบเจ็ดตัว เหลือสิบสี่
มันจะอะไรมาสู้มหาเทพลูกซองคิมจองอึน กับเว้นจองฮี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อเห็นแล้วตรงขอบประตูเนี่ย
เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคา
อืมหลังคาจริง
เราจะขึ้นไปชาร์จมันไงวะ เธอเธอ
ระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด
ยิงกดไว้ให้หน่อย
ระเบิด
นี่
แตกปะ
น็อก ตายแล้วมึงไม่รอดหรอก
ตายยัง
น็อกอยู่ แต่เพื่อนมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็เป็นไปได้ไม่น่าอยู่เพราะว่ามันเอาบักกี้มาคันเดียว
ไม่แตก
นั่นใช่รถปะเธอซูมดูหน่อย
Marked a location. Location.
คิมเราจะเล่นยังไงให้เราชนะวะ เรามีแต่ลูกซอง ขับรถไปตรงฐานลอยฟ้าปะเฮ้ยคิมบนเขา
เฮ้ย
จุกอยู่จุกอยู่ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักบนเขาบนเขาบนเขาระวัง
แล้ว แล้วแล้ว
โอ้นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปพี่พี่
Watch out!
ให้มันมาชาร์จเราให้มันมาชาร์จเรา
Watch out!
เห็นแล้ว
มันมาปะ มันมา มาแล้วได้ยินเสียงรถมาแล้วได้ยินเสียง ตัวเดียวเหรอ ช่างกล้านะไอ้สัตว์ ช่างกล้า เดี๋ยวลบ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเออ
ตัวยังอยู่ข้างหลัง กิน ไว้ให้มันเจอให้มันเจอ
มันวิ่งมาบ้านนี้ละ
Marked a location.
โอเคหลบดีๆหลบดีๆคิมสายเข้า
Location. Marked a location.
มันวิ่งไปหาพวกเธอแล้ว
Location.
โอเค ให้มันเจอให้มันเจอ เป็นหนึ่งขอปั๊มยาแบบ เฮียกระสุนหายวูบเลยวะ อยู่หน้าบ้านเธอเนี่ย
แจ๋วแจ๋ว
ตรงไหนอะ
เสียงปืนอยู่เหมือนอยู่หน้าบ้านเธอ
ใช่แต่เขามองไม่เห็นไง ประเด็นเรียบร้อย
แม่งไม่มีใครมีกระสุนลูกซองให้เลย
มันกระโดดแล้ว
คูณหก โดดเหรอ
นี่มันปลาไฟมันหายไปไหนวะ
ปลาผมปลา
คิมเป็นคนบ้าใจเย็น เอ ดับเบิลยู ก็วะ น่าจะอยู่บนบ้านพี่ว่า เพราะว่าเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงอยู่ฝั่งพี่ได้ยินเสียงอยู่บนแบบ
บ้านไหนบ้าน
Out!
ฝั่งนี้
บ้านไหน
ชาร์จพร้อมกันปะ
ไหนแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เดี๋ยวผม
บ้านนี้ ใช่ใช่
ไปนะ
อยู่หลังนี้หลังนี้
Watch out!
หลังโกดังปะ
หลังโกดังอันเนี้ย
ตายตายตาย โอ้โหไอ้เหี้ยมีแต่ของดีๆ นี่
ดูดีมีแต่สไนมีแต่อะไรเลยพี่
เออ
เอาค่ะ
ไปตาที่
เป็นตาที่ครับชนเฮ้ยเหลืออีกสองคนเหลืออีกสองคน
อ่ะไม่สองตัวเหรอเฮ้ยวงอยู่มาแล้วเร็ว
จะขับรถหาหรือว่าจะรอก่อน
ไม่รู้อ่ะ
แต่วงอยู่กับเรานะ มันมาแล้วมันมาแล้วนู่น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 
เดี๋ยวไม่ได้ส่งพี่ เล่นสโมก
สโมกเยอะๆนะ มันเข้าบ้านเหรอ
ควรขึ้นแล้วควรขึ้นแล้ว
ยิงให้แตกยิงให้แตกเลย
อ้าวใครปาสโมกมองไม่เห็น
ปลาปิดพวกเขาดิ พวกเขามีแต่ลูกซอง มันนอนมันนอน ปล่อยมันปล่อยมัน วงมาเฮ้ยวงเข้าไปทางมันนี่หว่า
มันอยู่ตรงไหนเขามองไม่เห็นอะ
วงเข้าไปทางมันคิมเราต้องเอารถเข้า
มันต้องขี่รถวนอะอ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปเอารถ
โอเคเราจะเอารถใส่มันปั๊มยาน้ำให้พร้อม เดี๋ยวคิมเอารถมา เฮ้ยคิม มันยิงคิมเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ให้พี่ขับปะเดี๋ยวคิมขับ
เอาบ้านอยู่ฝั่งนี้
เราอ้อมเข้าตรงกลางอะ
มันจะอยู่ขวาหรืออยู่ซ้าย
บ้านขวา
Marked a location.
หลังบ้านตัวหนึ่ง ที่หายแล้วหลังบ้านสองตัวเลย ตายหนึ่งนอนอยู่แถวนี้อีกหนึ่ง
Watch out!
นี่ไงเห็นแล้ว
อ้าว เดี๋ยว
เขาวิ่งก็พอมันมามันวิ่งกลับไปฝั่งนู้นมองไม่เห็น
<laughs> เป็นไงเจอลูกซองคู่แล้วทุกคนผมกับคิมทำได้นะมาส่งจุ๊บกันหน่อยสิ แต่หน้าหน้าไม้ลูกซองใช่ป่ะ มาส่งจุ๊บมาส่งจุ๊บ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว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 
อ่า หนึ่งสองสาม <laughs> บ๊ายบายทุกคน โอ้เราทำได้อ๋อของแท้เรามีไฮไลท์เยอะเลยคิม โอเคครับคลิปนี้ผมกับคิมก็ทำกันได้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ